ในช่วงนี้ก็คงเป็นเรื่องที่จะนำ ความเคลื่อนไหวนะครับในระบบสุขภาพ ภายใต้การบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ภายใต้การนำของท่านนายกเรวัตอารีรอบ วันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของ ปัญหางานทันตกรรม หลายคนไม่รู้นะครับฟันไม่ดีอายุสั้นนะครับ เพราะการเคี้ยวที่ไม่สมบูรณ์การรับประทานอาหารที่ห้าหมวดหลักเนี่ยมันไม่ครบครับของแข็งเคี้ยวไม่ได้อาหารบางอย่างเป็นเนื้อสัตว์เคี้ยวไม่ได้มันก็จะขาดโปรตีน ทั้งหมดนี้เป็นตัวยืนยันจาก ทันตแพทยสภาครับว่างานทันตกรรมเป็นส่วนที่จะต้องช่วยกันผลักดันดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนอันหนึ่ง แต่เรื่องที่ตามมาก็คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าถึงงานทันตกรรมได้โดยง่ายครับ
ปัญหาความเหลื่อมล้ำในการรักษา และการเข้าไม่ถึงการบริการของระบบทันตกรรม เป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่ ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ จะยิ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพโภชนาการในระยะยาวได้
เพราะวันนี้เราก็เกิดปัญหาเรื่องของความแออัดแล้วก็สัดส่วนของบุคลากรไม่พอบางทีก็มีปัญหายูนิตไม่พอบางทีก็มีปัญหาเรื่องของห้องไม่พอ ขณะนี้อบจ.ภายใต้ การถ่ายโอนภารกิจนะรพสตมาให้กับอบจ.เนี่ยอบจ.ภูเก็ตเลยคิดว่างั้นงานทันตกรรมที่เดิมมีอยู่แล้วนะครับรพสตเนี่ยแต่ว่า อาจจะมีแบบไม่ครบไม่เต็มเช่น บางที่มียูนิตทันตกรรมมีทุกแห่งนะครับ แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ เช่นทันตาภิบาลนะยังไม่มีเลย นะบางที่ก็มีแต่ไม่มีหมอฟัน ซึ่งขณะนี้อบจ.เองก็เริ่มสอบบรรจุ ข้าราชการนะครับ แล้วก็ขอตำแหน่งเข้ามาเพื่อนำมาสู่รพสตเนี่ยเพื่อให้บริการครบทุกแห่ง แต่ผมคิดว่ายังไงก็ดีนะครับการที่ท้องถิ่นเองเนี่ยถ้ามาทำ โดยวิธีการหาบุคลากรเป็นข้าราชการหมดเนี่ยมันจะไปติดกับดักเรื่องของสัดส่วนค่าแรง ยิ่งมีข้าราชการมากเท่าไหร่อบจ.ก็จะไปกระทบกับเงิน บริการประชาชนลดลงด้วยเพราะเอามาจ่ายเงินเดือนหมดง่ายเขาก็เลย กำหนดว่าท้องถิ่นต้องมีค่าใช้จ่ายด้านค่าแรงเนี่ยเป็นข้าราชการเนี่ยไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินงบประมาณทั้งหมดนะ
ถึงประเทศไทยจะมีระบบหลักประกันสุขภาพที่ครอบคลุมในเรื่องของทันตกรรม แต่ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการรักษาหลายปัจจัย อย่างเช่น คลินิก หรือสถานบริการทันตกรรมบางส่วน ไม่ครอบคลุมในบางพื้นที่ ประชาชนจำเป็นต้องสำรองจ่ายไปก่อน ทำให้ผู้ที่ไม่สามารถสำรองจ่ายได้เอง ไม่สามารถเข้าถึงบริการได้ ประกอบกับการที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และเสียเวลาในการทำงาน เพื่อไปพบทันตแพทย์ จึงเป็นอุปสรรคใหญ่ในการเข้าถึงการบริการของระบบทันตกรรมในปัจจุบัน ซึ่งหลังจากการกระจายอำนาจของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มายังองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ภายใต้การบริหารงานโดย นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จึงมีความจำเป็นที่จะต้องอุดช่องว่างในการเข้าถึงการบริการของทันตกรรม และมีการจัดการระบบสุขภาพแบบปฐมภูมิ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อันนี้เรากำลังดำริว่าเอ๊ะเราจะผลักดันให้รพสตนะครับเป็น งานทันตกรรมแบบพรีเมียม คือพูดง่ายๆมีหมอฟันด้วย มีเครื่องมือตามมาตรฐานหมอฟันเลย จะใส่ฟันปลอมจะดัดฟันจัดฟันได้ ด้วยดำรินี้เนี่ยทางทันตแพทยสภาก็เลยมา คุยกับทางอบจภูเก็ตก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เขาเลือกพื้นที่ภูเก็ตนำร่อง เขาจะมาวิเคราะห์ว่าเราจะมาเวิร์กช็อปกันว่าแล้วเราจะเอาคุณหมอฟันกับการปฏิบัติการทันตกรรมเนาะในรพสตเนี่ยให้เป็นคลินิกทันตกรรมพรีเมียมได้ยังไง ก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับมันคงไม่พรีเมียมทันทีแต่คงต้องมีแผนสัก หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยที่จะคิดว่าผลักดันเรื่องนี้ให้มันเกิดสมบูรณ์ขึ้น เฟสแรกก็เห็นจะเป็นว่าที่ไหนมีอยู่แล้ว ก็จะพัฒนาให้มีความสมบูรณ์ทั้งเครื่องไม้และก็บุคลากรขั้นต่ำคือทันตาภิบาลแนวคิดที่จะทำ โอ พี ดี พรีเมียมนะครับทุกรพสตเนี่ย จะมีงานทันตกรรมนะอย่างต่ำสุดก็มีทันตาภิบาล ดีขึ้นอาจจะพบแพทย์ทาง telemed ทันตแพทย์ก็อาจจะนัดหมายมาที่โรงพยาบาลหรือที่ไหนก็ได้ แต่ดีกว่านั้นมีทันตแพทย์อยู่ที่รพสตด้วยเลยโดยเอาซอสเอกชนเข้ามา ซึ่งโดยวิธีนี้นะครับพี่น้องประชาชนก็จะเข้าถึงบริการพบทันตแพทย์ได้ แล้วก็ได้รับความสะดวกในการดูแลแบบครบวงจร เพราะฉะนั้นคิดว่าในช่วงนี้เราก็จะ implement ให้ครบทุกรพสตภายในแปดปีเนี่ยคิดว่าน่าจะเราสามารถดึงให้เกิดงานทันตกรรมในทุกรพสตได้เกือบทั้งหมดคิดว่าในปีสองปีเราคงได้เห็นหน้าเห็นหลังครับก็นำข่าวนี้มาแจ้งต่อพี่น้องประชาชนภูเก็ตนะครับว่าภูเก็ตเราจะมีงานทันตกรรมในรพสตที่มีทันตแพทย์ แล้วก็มีระบบงานทันตกรรมที่ประชาชนเข้าถึงได้โดยสะดวกครับใกล้บ้านใกล้ใจครับ